เรียนอาจารย์ดรจอมสุดา ดวงวงศา อาจารย์ประจำวิชาการอนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรประมง กลุ่มขอนำเสนอในหัวข้อเครื่องมือประมงที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นายธีรยุทธ์ทองริน สอง นายนุรัตน์ขาวสะอาด สาม นาย Ponsak Thuaichon สี่ นายวิชิตฉิมมณี ห้า นายสามารถพวกแอม ความสำคัญของการประมงและปริมาณสัตว์น้ำในทะเล ปลาเป็นแหล่งโปรตีนหลักของประชากรในประเทศไทย มีการบริโภคปลาสูงกว่าการบริโภคเนื้อหมู เนื้อวัวและเนื้อไก่ ปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่มีราคาไม่แพง และมีความมั่นคงทางอาหาร ประเทศไทยยังเป็นผู้ผลิตส่งออกอาหารทะเลรายใหญ่ จากข้อมูลปี สองห้าหกศูนย์ มีการส่งออกปริมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตัน มีการนำเข้าทั้งสิ้นปริมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านตัน ปัญหาประมงทะเลที่ผู้เกี่ยวข้องกำลังเผชิญอยู่ ความต้องการในการฟื้นฟูการทำประมงผิดกฎหมาย ความเสื่อมโทรมของแหล่งที่อยู่อาศัย ความหลากหลายทางชีวภาพลดลง ประมงพื้นบ้านต้องการการพัฒนา ขาดศักยภาพในการจัดการ วัตถุประสงค์ เพื่อให้เครื่องมือประมงที่ใช้จับสัตว์น้ำต้องสอดคล้องกับค่า เอ็ม เอส วาย เพื่อแก้ปัญหาเครื่องมือประมงผิดกฎหมายจับสัตว์น้ำในฤดูปลามีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อน เพื่อแก้ปัญหาในการทำการประมงนอกน่านน้ำด้วยเครื่องมืออื่น เพื่อส่งเสริมการควบคุมการทำการประมงนอกน่านน้ำ กระบวนการจับสัตว์น้ำ การจับสัตว์น้ำจะมีการจับสัตว์น้ำสองอย่างคือปลาหน้าดินและปลาผิวน้ำ
ผลการประเมินทรัพยากรสัตว์น้ำหน้าดิน โดยรายงานผลเป็นร้อยละการลงแรงในปัจจุบันเปรียบเทียบกับการลงแรงที่ระดับ เอ็ม เอส วาย พบว่าบริเวณอ่าวไทยให้ค่า เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และทะเลอันดามันให้ค่า เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองแหล่งยังให้ค่าที่อยู่ต่ำกว่าจุดสมดุล แสดงให้เห็นว่าการลงแรงยังสามารถเพิ่มได้อีกพอสมควร ต่อมาทรัพยากรปลากระตักบริเวณอ่าวไทยได้ สาม สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ต่ำกว่าจุดสมดุล และยังสามารถลงแรงได้อีกมากพอสมควร ซึ่งตรงข้ามกับบริเวณทะเลอันดามันที่ให้ค่าร้อยละเป็น เก้าสิบห้าจุดเจ็ด มีค่าใกล้เคียงกับจุดสมดุลแล้วนะครับ อาจจะต้องควบคุมเป็นพิเศษ และสุดท้าย ทรัพยากรปลาผิวน้ำ ให้ค่าร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้า บริเวณอ่าวไทยซึ่งใกล้เคียงกับจุดสมดุล และบริเวณทะเลอันดามัน ให้ร้อยละ หกสิบหก
เรือประมง แบ่งเป็นเรือประมงพื้นบ้านและเรือประมงพาณิชย์ เรือที่มีขนาดต่ำกว่า สิบ ตันกอส เป็นเรือประมงพื้นบ้าน เรือที่มีขนาด สิบ ตันกอสขึ้นไป เป็นเรือประมงพาณิชย์ หรือจำแนกได้เป็นกลุ่มได้ ห้า กลุ่ม
เครื่องมือทำการประมงนะครับ มีเครื่องมือทำการประมงประสิทธิภาพสูง เป็นเครื่องมือทำการประมงที่กรมประมงติดตามการทำการประมงมีใบอนุญาตแจ้งเข้าแจ้งออกนะครับ เครื่องมือประมงประสิทธิภาพต่ำนะครับ เป็นการทำการประมงทั่วไปนะครับ มีการทำการประมงเฉพาะเจาะจงของสัตว์น้ำนั้นๆ สนับสนุนนะครับ โดยรวมถึงเรือปั่นไฟ ซึ่งใช้ในการล่อจับสัตว์น้ำนะครับ ต้องมีใบอนุญาตทำการประมง เรือขนถ่ายสัตว์น้ำนะครับ แบ่งได้เป็นสองชนิด คือเรือขนถ่ายสัตว์น้ำภายในประเทศและเรือขนถ่ายสัตว์น้ำนอกน่านน้ำไทย มาตรการควบคุมและจัดการ การทำการประมงนะครับ หนึ่ง การออกใบอนุญาตทำการประมงโดยประมงอำเภอ สอง การฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำโดยกรมทรัพย์นะครับ สาม การลดจำนวนเรือประมงพาณิชย์โดยกองเรือประมง สี่ การขจัดการทำการประมงผิดกฎหมายโดยกรมประมง ห้า การคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งโดยศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมง หก การป้องกันและการจัดการจับสัตว์น้ำเศรษฐกิจขนาดเล็ก โดยกองตรวจการประมง เจ็ด การพัฒนาข้อมูลที่เกี่ยว กับการประมงโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมง แปด การยกระดับ การจัดการการประมงโดยมีระบบติดตามเรือ วี เอ็ม เอส โดยศูนย์ เอฟ เอ็ม ซี ของกรมประมง มาตรการทางวิชาการ นะครับ หนึ่ง ฤดูปิดอ่าวไทยและ ฤดูปิดอ่าวของอันดามัน สอง การแบ่ง เขต ที่อนุญาตให้ทำการประมงเฉพาะเรือประมงพื้นบ้าน สาม ขนาดตาอวนที่ อนุญาตตามกฎหมาย สี่ ห้าม ใช้วิธีการทำการประมงโดยกระแสไฟ ระเบิด เครื่องมือประมงโพงพางลอบพับได้หรือไอโง่ อวนรุน ยกเว้นอวนรุนเคย มาตรการทางวิชาการนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อควบคุม ระดับการลงแรงทำการประมงให้เหมาะสมกับค่า เอ็ม เอส วาย เป้าหมายให้คงระดับการลงแรงประมง ไว้ในระดับที่ต่ำกว่าระดับกลางในการลงแรงทำการประมงให้ผลผลิตสัตว์น้ำที่สูงสุดยั่งยืน การจัดการของกองเรือควบคุม จำนวนเรือโดยการออกใบอนุญาตทำการประมง การควบคุมจำนวนวัน ในการทำการประมงและการควบคุมเครื่องมือทำการประมง ขั้นตอนการจัดสรรใบอนุญาตทำการประมงและจำนวนวัน ที่ออกทำการประมง หนึ่ง จำนวนของ เอ็ม เอส วาย สอง กำหนดขีด จำกัดการจับสัตว์น้ำ สาม จัดสรรการลงแรงประมง ให้ประมง พื้นบ้านทำการประมง ที่มีประสิทธิภาพต่ำ สี่ จัดสรรการลงแรงประมงให้ประมงพาณิชย์ทำการประมงที่มีประสิทธิภาพต่ำและประสิทธิภาพสูง ห้า กำหนดจำนวนวันทำการประมงสำหรับเรือประมงระบุ ไว้ในใบอนุญาตทำการประมง วัตถุประสงค์ที่สอง ลดการจับ ลูกสัตว์น้ำ เศรษฐกิจ เป้าหมาย สัดส่วนการจับลูกสัตว์น้ำเศรษฐกิจ ที่ขึ้นท่าลดลงร้อยละยี่สิบของระดับปัจจุบัน วัตถุประสงค์ที่สามส่งเสริม และควบคุมการทำการประมงทะเลลึก ในน่านน้ำไทย เป้าหมายเพื่อพัฒนาการ ทำการประมงทะเลลึก ที่ยั่งยืนและมี การควบคุมที่ดี
ส่วนของมาตรการทางวิชาการตามวัตถุประสงค์ที่สี่นะครับเพื่อส่งเสริมและควบคุมการทำประมงนอกน่านน้ำให้มีความหลากหลายมากขึ้น โดยเป้าหมายเพื่อพัฒนาการทำประมง นอกน่านน้ำที่ยั่งยืนและก็มีการควบคุมที่ดีนะครับวิธีปฏิบัติก็คือ มีข้อกำหนดของ เอ็ม ซี เอส รวมถึงการพัฒนาระบบรายงานอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อี อาร์ เอส และก็ระบบติดตามอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า อี เอ็ม เอส ซึ่งระบบพวกนี้นะครับก็จะช่วยให้สามารถติดตามกิจกรรมของเรือได้ตั้งแต่ออกจากท่าเรือจนถึงกลับเข้าท่าเรือนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรือที่ ออกเดินทะเลเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตนะครับจากท่าเรือแล้วก็ จะต้องมีการรายงานการกลับเข้าท่าเรือตามเวลาที่กำหนดไว้แล้วก็ สามารถจอดเทียบท่าเรือตามที่ระบุไว้เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ การให้ใบอนุญาตเพื่อควบคุมเรือนะครับ ตามกฎระเบียบของการทำประมงนอกน่านน้ำไทยนะครับ นอกจากนั้นยังมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับ ระหว่างเจ้าหน้าที่ประมงและชาวประมง ที่อยู่ในเรือนะครับ เพื่อเป็นการติดตามกันตลอด รวมทั้งมีการบริหารจัดการนะครับ การร่วมมือกับองค์การบริหารจัดการประมงระดับภูมิภาคที่เกี่ยวข้องต่างๆด้วย สำหรับข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนะครับ สามารถสรุปรวบรวมเป็นประเด็นหลักสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการอนุรักษ์และก็การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรประมงทะเลตามหลักธรรมาภิบาลได้สามประการ คือ หนึ่ง เป็นการรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำให้อยู่ในระดับที่สามารถก่อให้เกิดผลผลิตสูงสุด สอง เพิ่มและรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจในภาคการประมงทะเล และสุดท้ายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชนชาวประมง เป็นการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นได้นั่นเองครับ จากข้อมูลที่กล่าวมาเป็นการนำแผนการบริหารจัดการประมงทางทะเลของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอเพื่อชี้ให้เห็นถึง การใช้เครื่องมือเพื่อการอนุรักษ์ทางทะเลนะครับ ถ้าหาก มีการนำเสนอ ที่ ขาดตกบกพร่องประการใด ทางกลุ่มของเราขออภัยมาณที่นี้ และยินดี น้อมรับคำชี้แนะต่างๆ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ